สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับขวัญข้าวค่ะ โปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ขวัญก็จะพามาดูค่ะ รถ Ford Ranger นะคะ ตัว 4 ประตูยกสูงของเรานะคะ นั่นก็คือรุ่น XLT นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นโมเดลปี 2021 นะคะ ซึ่งเป็นตัวใหม่นะคะ คันนี้เราก็มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,200 ซีซีนะคะ แรงม้าสูงสุดถึง 160 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะตัวปี 2021 ของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะคะ นั่นก็คือระบบช่วยลดความเสี่ยงการพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็ระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันนั่นเองค่ะ ฟังออปชันแล้ว อยากได้แล้วใช่ไหมคะ คันนี้นะคะ ราคารถก็ไม่แพงเลยนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจะอยู่ที่ 854,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้ค่ะ ราคารถจะอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่ารถข้างๆขวัญนี้นะคะ ขวัญแต่งอะไรให้บ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขวัญด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าไหมคะ มาเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ขวัญก็จะใส่ให้ค่ะ เป็นชุดแต่ง F-150 Spider นะคะ ตัว F-150 Spider ของเราก็จะมาพร้อมกับ กระจังหน้าใหญ่นะคะ มีตัวอักษร FORD สีแดงใหญ่ตรงกลาง มีไฟ LED สีส้มนะคะ 3 ดวงด้านบนกระจังหน้านะคะ ในส่วนของกันชนนะคะ ก็จะตกแต่ง ด้วยไฟตัว C นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับกันชนของเรานั่นเองค่ะ ในส่วนของชายกันชนล่างนะคะ ขวัญก็ทำสีให้เป็นสีดำด้านตัดกับสีบรอนซ์ด้านล่างนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ขวัญก็ใส่เป็น ครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านให้ด้วยนะคะ เพื่อให้ไฟหน้าเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถัดขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นสกู๊ปหน้านะคะ ทรงฟิตนะคะ ตัวนี้สกู๊ปหน้าทรงฟิตของเราก็จะเป็นสกู๊ปหน้าใหญ่นะคะ มีโลโก้ตัวแรดอยู่ที่ฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้ขวัญก็ทำสีให้เป็นสีดำด้านตัดกับสีแดงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้าแล้วใช่ไหมคะ สวยงามแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ขวัญก็ใส่เป็นซุ้มล้อค่ะ 6 นิ้วนะคะ สีดำด้านนะคะ ซุ้มล้อ 6 นิ้วตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง F-150 Spider นะคะ ถัดลงมาค่ะ จะเป็น แม็กพร้อมยางขอบ 16 นะคะ แม็กตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นแม็กของ Fuel นะคะ ในส่วนของยางก็จะเป็นยางออฟโรดนะคะ ของโอตานิขอบ 16 นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ค่ะ ลายสติกเกอร์ของเรานะคะ ลายสติกเกอร์ของเรา ลายนี้นะคะก็จะเป็นลายโคนนะคะ มีตัวอักษร Ranger ค่ะ อยู่ที่ตัวรถนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณลูกค้าค่ะ ไม่ชอบลายสติกเกอร์ลายนี้นะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนตกแต่งได้ตามต้องการเลยนะคะ ถัดขึ้นมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยป้องกันไม่ให้รถเราเป็นรอยขณะที่เราเปิดรถนะคะ นั่นก็คือครอบมือเปิดนะคะ ถัดขึ้นมาค่ะ ด้านนี้จะเป็นกันสาดข้างนะคะ มาพร้อมกับราวหลังคาด้านบนนะคะ ถัดขึ้นมานะคะ ด้านท้ายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น sport bar นะคะ ทรง Wildtrak นะคะทำสีดำนะคะ ถัดมาในส่วนของไฟท้ายค่ะ ขวัญก็ใส่เป็นครอบไฟท้ายให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงค่ะ ตัวนี้เราก็ใส่ ครอบ ฝากระบะท้ายให้นะคะ แล้วก็มีตัวอักษร FORD ตัวใหญ่อยู่ที่ฝากระโปรงท้ายนี้เลยค่ะ รุ่น XLT ของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ ถึง 4 จุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยให้เรา ขับรถปลอดภัยนะคะ ในขณะที่เราถอยรถนะคะ เป็นไงบ้างคะ ไปดูภายนอกกันมาแล้วค่ะ ภายนอกสวยงาม ภายในเราก็สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะมีเบาะหนังมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าของเราก็จะน้ำหนักเบาค่ะ ช่วยการขับขี่สนุกแล้วก็มันมากยิ่งขึ้นนะคะ และในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวนี้ค่ะเดิมเป็นหน้าจอ Android นะคะ 8 นิ้วนะคะ ขวัญก็เปลี่ยนให้ค่ะ เป็นหน้าจอ Android 9 นิ้วเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ตัวนี้นะคะ เรามีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ Android ของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูภายนอกและภายในไปแล้วนะคะ ขวัญเชื่อว่าต้อง มีใครหลาย ๆ คนอยากได้เจ้าตัว XLT คันนี้แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะขวัญก็จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ดอกเบี้ยนะคะ 0% 60 เดือนเลยทีเดียวนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจค่ะ อยากจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ สามารถโทรหาขวัญได้ค่ะที่เบอร์ 094-659-9596 นะคะ หรือคลิกที่ลิงก์ค่ะในรายละเอียดใน YouTube ด้านล่างเลยนะคะ นั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถจองรถ กับขวัญได้นะคะ ง่ายๆเพียงโอนเงินผ่านเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ปลอดภัย 100% ค่ะ ขวัญมีบริการค่ะ จัดไฟแนนซ์และส่งรถให้ทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ ขวัญขออนุญาตไปส่งรถ คันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าลูกค้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยว เอาไปให้เจ้าของเขาก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเป็นเจ้าของรถ XLT สวยๆ แบบนี้นะคะ คิดถึงรถฟอร์ดคิดถึงขวัญนะคะ วันนี้ขวัญไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ